สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพี่ชาย Pai91.5 นะครับ วันนี้ไม่บอกก็ต้องรู้นะครับวันเสาร์แน่นอนสีม่วงอีกแล้วนะครับ พี่ชายไม่ค่อยได้ลงคลิป YouTube เท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูฝนนะครับฤดูฝนนี่พี่ชายจะเอาต้นมะม่วงไปปลูก นะครับ ต้นเดี๋ยวนี้พี่ชายจะทำให้น้องๆดูว่าอีกแนวหนึ่งก็คือเอาต้นกล้ามะม่วงตลับนาคกับแก้วขมิ้นเนี่ยที่มันเป็นต้นสูงๆเราซื้อมานะครับ20 บาท25 บาทอะไรเนี่ยนะครับต้นใหญ่ๆแล้วนะครับก็ไปปลูกลงเพราะดินมันนุ่มนะครับเมื่อคืนก็ฝนตกมาทั้งคืนนะครับ ดินมันนุ่มเราก็ปลูกไว้ก่อนเลย200ต้นเนี่ยปลูกไว้ให้เสร็จคือ มันง่ายๆคือขุดหลุมจั่วลงไปก็ วางไปเลยวางลงไป เป็นแถวเป็นแนวกั้นเอาเชือกดึงเชือกทำนะครับเว้นระยะ4 เมตร4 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 เมตรนะครับ เสร็จแล้วก็มาทำการเสียบข้างนะครับ เสียบข้างก็เอายอดมะม่วงเบาเนี่ยนะครับ ตัดยอดมะม่วงเบาเนี่ย ไปเสียบข้างเสียบให้ทุกต้นนะครับ แล้วก็รอแต่เวลาอย่างเดียวนะครับพอถึงเวลาก็ไปดูว่าพอยอดมันแตกเราก็ช่วยสะกิด เทปพลาสติกออกเพื่อจะให้ยอดมันแตกออกมานะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าพี่ชายทำอะไรวันๆหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเลยดีกว่านะครับ ครับที่จำเป็นนะครับก็ต้องมียอด อ่อนนะครับยอดอ่อนมะม่วงเบานะครับยอด มะม่วงเบา ที่พร้อมจะแตกยอดใหม่นะครับ แล้วก็มา กิดเอาใบออกให้หมดนะครับ กิดใบออกให้หมด นี่นะครับได้อย่างนี้นะครับ ได้อย่างนี้นี่ นะครับ เสร็จแล้วก็ นี่นะครับ เรา นะครับเดี๋ยวพี่ชายก็จะปาดนะครับปาด ตรงนี้นะครับปาดลงไป เฉือนลงไป เฉือนแบบ เสียบข้างนะครับคือการเสียบข้างแต่ว่านี่เราเสียบกับนี่เป็นต้นพันธุ์ ตลับนาคนะครับอันนี้เป็นตลับนาคพี่ชายก็เอามาปลูกหรือทำให้ดูได้ ให้ได้ดูหลายรูปแบบนะครับทั้งเสียบยอดเสียบข้างเสียบราก อันนี้เป็นการเสียบข้างนะครับหรือว่าการแปะข้างนะครับ เฉือนอย่างนี้นะครับเฉือนให้ได้อย่างนี้นะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยเฉือนยาวๆนิดนึงนะครับ ยาวๆนิดนึง นะครับได้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ตรงๆนิดนึง เอา ได้อย่างนี้นะครับอย่างนี้ แล้วก็ เรามาวัดนะครับวัดตรงนี้นะครับ วัดตรงนี้ แล้วเราก็ ใช้มีดสันมีดนะครับกดลงไป กดลงไปนะครับ นะครับแล้วก็ เอาอันนี้แปะนะครับแปะไว้ให้เสมอกันข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เสมอกันข้างใดข้างหนึ่ง ดูนะครับ ตูเข้ามาใกล้ๆอีกนะก็ได้ครับ นี่ นะครับ ง่ายๆครับแล้วก็ใช้ เทปพลาสติกนะครับ ใช้เทปใสเนี่ยนะครับพันเอาไว้นะครับ อันนี้จำเป็นจะต้องใช้เทปใสนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฝนนะครับ เป็นช่วงฝนเนี่ยต้องใช้เทปใสอย่างนี้นะครับ นี่ดูให้มันขอบด้านนี้นะครับมันชิดกันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาเทปใสเนี่ยพัน พันให้แน่นครับพันไปดึงไปนะครับพันไปดึงไป ให้ดูดิ พันให้แน่น จากล่างขึ้นบนนะครับพันจากล่างขึ้นบนนะครับกันอย่าให้น้ำมันไหลเข้าได้นะครับแบบเดียวกับการมุงหลังคานะครับ พันนะครับ ส่วนที่เป็นยอดก็พยายามกดเข้าไปนะครับ นี่พอถึงเวลาก็ ดันเข้าไปนิดนึงเพื่อจะให้มันแนบสนิทนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จอันหนึ่งต้นหนึ่งนะครับเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวครับง่ายนิดเดียวนะครับ เอาละเรียบร้อย เห็นไหมครับเนี่ย วัสดุอุปกรณ์มันก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับมันมียอดมะม่วงนะครับมีดแล้วก็สกอตเทปนะครับเทปแค่นี้เอง โอเคนะครับ หา ไม้มาครับมาปักนะครับกันอย่าให้มันล้มมันโยกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนมัน ตกหนักลมแรงนะครับพันเอาไว้นะครับมัดเอาไว้ ก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็รอนะครับ รออีกสักเดือนหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่ง ก็จะมาดูว่ายอดมันแตก ถ้ายอดมันแตกเนี่ย พี่ชายก็จะมาเอามีดมาแคะๆมาแซะๆเพื่อจะให้ใบมันแตกออกมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่พี่ชาย ปลูกไว้นะครับ นี่นะครับ ทั่วนะครับ ทำไว้เรียบร้อยหมดแล้ว เสียบยอดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ประมาณ150ต้นนะครับ เดี๋ยวพี่ชายจะพาไปดูนะครับ150ต้นนะครับ เสียบไว้หมดแล้วนะครับ เสียบ เนี่ยครับ เสียบไว้ทุกต้นแล้วนะครับ เสียบไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็รอเวลาอย่างเดียวนะครับ รอเวลาอย่างเดียว ก็ทำไปเรื่อยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฝนนะครับ ถ้าไม่ทำเกษตรก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับ นี่นะครับเป็นต้นตอมะม่วงแก้วขมิ้นกับตลับนาคนะครับ เป็นต้นใหญ่ซึ่ง ทำให้ดูหลายๆวิธีนะครับ หลายๆวิธี นี่นะครับ เราก็เอามาปลูกไว้นะครับ ปลูกเอาไว้ เว้นระยะห่างก็ประมาณ4 เมตรนะครับ4 เมตร4 เมตรบ้าง5 เมตรบ้างนะครับ นี่ปลูกไว้ทั่วแล้วนะครับ150ต้นนะครับ แล้วก็เสียบไว้หมดแล้วนะครับ ที่พี่ชายหายไปนะครับ พี่ชายก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ทำพวกอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้นะครับ เอาละ เหนื่อยละ
3
ครับ <laughs> เหนื่อยนะครับ ก็หลายวันแล้วครับทำมาหลายวันแล้วปลูกตั้งแต่อะไรนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ช่วย ไปทำกันนะครับมีเวลาว่างก็ต้องอย่างเงี้ยนะครับ ใช้เวลาว่างเกษตรกรเมืองไทยเนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากจุดนี้นะครับ เอาต้นตอมาปลูกก่อนนะครับ ปลูกต้นตอนะครับ ปลูกต้นตอมาปลูกต้นตอเสร็จก็ไปหายอดมะม่วงที่เราต้องการจะเสียบนะครับ ก็ แต่ของพี่ชายเนี่ยเป็นมะม่วงเบานะครับมะม่วงเบาปักใต้นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับเทปใสเนี่ยนะสำหรับมัดนะครับ กับมีดคมๆเท่านั้นเองกับยอด3อย่างเท่านั้นเองนะครับ อย่างอื่นไม่มีความจำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นกลับไปทำนะครับ โอเคเห็นอะไรบ้างไหมแอ๊บ <laughs> โอเคนะครับ ถ้าหากว่าชอบสไตล์อย่างนี้นะครับ กดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์ถ้าแคร์กด ติดตามนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย